Giorno นะครับมา แก้โช้คหน้านะครับโช้คโหลดมาก็แข็งนะครับแข็งก็มาแก้ใหม่นะ โช้คหน้านะครับก็ ไปทำโหลดมานะแล้วก็แก้ไข แบบไม่ให้ลูกค้าจะมาเสียเงินเพิ่มนะครับ ที่จริงๆแล้วนะก็ต้องเปลี่ยนสปริงใหม่นะให้มัน match กับรถนะแต่รถลูกค้าเนี่ยโดนมาแล้วเราก็ไม่อยากไปซ้ำเติมนะครับ อะไรที่แก้ไขเพิ่มเติมให้ได้นิดหน่อยเราก็ทำนะครับแต่ถ้ามันเยอะผมก็ต้องเก็บตังค์นะครับก็แฟร์ๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราประกอบใหม่นะครับแก้ไขสปริงนะครับแล้วก็เซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับโช้คก็จะกลับมานุ่มนวลนะครับคันนี้ขี่มาจากบางบัวทองนะครับก็ดีใจนะที่เพื่อนๆให้ความไว้วางใจมาตั้งไกลบางคนอยู่ใกล้ๆนะโอ้โห ไม่อยากมาไม่ยอมมาผมก็ไม่เข้าใจสงสัยมันใกล้เกินไปนะ จะ นำโช้คที่เราแก้ไขเรียบร้อยเซ็ตน้ำมัน Ohlins เรียบร้อยนะติดตั้งใส่รถนะครับ อันนี้ก็โหลดแบบสไลด์ก็บอกนะครับเพราะว่าวัยรุ่นจัดส่งนะฮะเตี้ยๆนะครับ ก็ไขทองนะ อันนี้ก็น็อตก็แปลกข้างบนเป็นเบอร์13นะผมไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับน็อตแบบกึ่งหลบมา คันนี้น็อตกันขโมยนะครับใส่ยากนะครับ ก็ ไข torque ได้ เท่าที่ทำได้นะครับ พวกนี้นี่แบบ บอกเลยว่าใครจะขโมยปั๊ม บอกเลยว่ายาก <laughs> บอกเลยว่ายากเอาล้อออกก็ยากนะครับ เจ้าของก็ต้อง มาช่วยบอกผมนะเพราะว่า แต่ก็ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับก็ เห็นว่า น้องตั้งใจมาหาเราก็ดีใจนะครับ ก็ใช้เวลานานกว่ารถธรรมดา2เท่านะครับ สนใจก็ ช่วยกันกดไลค์นะ Subscribe พาเพื่อนๆมาดูนะครับ Giorno นะครับแก้ไขงานโหลดโช้คหน้านะครับ คันนี้แต่งบึ้มๆเลยนะฮะ เนี่ยปั๊ม Brembo อิตาลีด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเซ็ตโช้คหลังต่อครับ ครับก็โช้ค Ohlins นะครับ ก็ซื้อติดรถมานะได้ของแต่งมาด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปควักเงินซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวปรับค่าแสกใหม่นะฮะให้มันเหมาะสมนะครับกับน้ำหนักผู้ขับขี่นะครับ ใส่ซิลิโคนป้องกันมาด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะปรับ rebound compression ใหม่ด้วยนะครับให้เหมาะสมกับการ ขับขี่ในเมืองนะครับอันนี้ปรับมาจะมัวๆนิดหนึ่งนะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วเข้ามาที่ร้านของเราเราก็มีบริการปรับนะแต่คิดตังค์นะครับก็ถ้าติดกับช็อปของเราซื้อกับร้านของเราติดตั้งฟรีปรับเซตให้นะครับ ฟรีนะครับ จนกว่าจะชอบนะครับแล้วเราค่อยส่งงาน ก็เรียบร้อยนะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ Banna Garage ครับ วัยรุ่น Giorno ก็นัดคิวกันเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ